นิทานเรื่อง สายใยแห่งกรรม
ณหมู่บ้านชนบทอันเงียบสงบแห่งหนึ่ง มีครอบครัวของครูใหญ่ใจดี นามว่าครูคำ ผู้เป็นที่รักและเคารพของชาวบ้าน ท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนใกล้บ้าน และรักภรรยามาก คอยดูแลเอาใจใส่ทุกสิ่งอย่าง ส่วนภรรยาของท่าน ชื่อนางสาย มีอาชีพทำไร่ทำสวน และมีที่ดินมากมายอันเป็นมรดกตกทอดมา นางสายนั้นมีนิสัยชอบเดินสายสนทนากับเพื่อนบ้าน ชอบนินทาเรื่องของผู้อื่น และบางครั้งเมื่อเห็นเพื่อนบ้านได้ผักป่า เห็ด หรือปูปลา ก็มักจะเอ่ยปากขอโดยไม่รู้สึกละอาย นอกจากนี้ นางสายยังเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียว แม้กระทั่งกับแม่ของตน ซึ่งอาศัยอยู่กับน้องชายและน้องสะใภ้ในบ้านที่อยู่ไม่ไกลกัน นางสายไม่เคยไปเหลียวแล หรือนำสิ่งของใดๆไปให้แม่ กลับกัน นางมักจะจ้องแต่ที่ดินมรดกที่เหลืออยู่ และไม่ลงรอยกับน้องชายและน้องสะใภ้ กาลเวลาล่วงเลยไป แม่ของนางสายล้มป่วยลง มีเพียงน้องชายและน้องสะใภ้เท่านั้นที่คอยดูแลปรนนิบัติ จนกระทั่งแม่สิ้นใจ นางสายก็ยังคงแสดงความอยากได้ที่ดินที่เหลือของแม่ และทะเลาะเบาะแว้งกับน้องชาย แต่มารดากลับยกที่ดินผืนนั้น ให้น้องชายผู้ซึ่งเป็นคนดูแลแม่มาโดยตลอด
สำหรับลูกชายทั้งสองของนางสาย นางรักและภาคภูมิใจในลูกชายคนโตมาก เพราะเขาเรียนเก่งจนได้เป็นนายตำรวจ สร้างชื่อเสียงและความปิติยินดีให้กับนาง ผิดกับลูกชายคนเล็กที่เรียนไม่จบ แถมยังมีครอบครัวแล้ว ทำให้นางไม่ค่อยใส่ใจเขาเท่าที่ควร เมื่อนางสายเริ่มเข้าสู่วัยชรา โรคภัยไข้เจ็บก็รุมเร้า นางเป็นโรคไต ต้องเข้ารับการฟอกไตที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดอยู่บ่อยครั้ง โชคดีที่ยังมีเงินเดือนของสามีคอยจุนเจือ ชีวิตดำเนินไปอย่างนั้น จนกระทั่งวันหนึ่ง ครูคำผู้เป็นสามีก็จากไปอย่างกระทันหัน โดยไม่ทราบสาเหตุ ทั้งที่ท่านไม่มีโรคประจำตัวใดๆเลย คราวเคราะห์เริ่มคืบคลานเข้าสู่นางสาย เมื่อสามีไม่อยู่ การเดินทางไปฟอกไตก็ลำบาก ไม่มีใครพาไป ลูกชายคนโตซึ่งเป็นตำรวจก็อยู่ไกล ไม่สามารถมาดูแลได้บ่อยนัก ภาระหน้าที่นี้จึงตกเป็นของลูกชายคนเล็ก เขาต้องลาออกจากงานเพื่อกลับมาดูแลแม่ และทำไร่ทำสวนไปด้วย ลูกชายคนเล็กพยายามเอาใจใส่ดูแลปรนนิบัติแม่ทุกอย่าง แต่นางสายก็ยังคงไม่พอใจ เฝ้าแต่พร่ำบ่นถึงลูกชายคนโต ซึ่งไม่เคยแม้แต่จะโทรมาสอบถามอาการของแม่เลย ด้วยความที่นางรักลูกชายคนโตมาก แต่กลับเป็นลูกชายคนเล็กที่นางไม่เคยใส่ใจเลยที่ต้องมาดูแล นางสายมักจะอาละวาดโวยวายด้วยความไม่พอใจ ทำให้ลูกชายคนเล็กต้องหาทางปลีกตัวไปทำงานในไร่เพื่อหลีกเลี่ยงความรำคาญ แม้แต่หลานๆก็ไม่มีใครอยากเข้ามาดูแล นางสายต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว ด้วยความทุกข์ระทม และเจ็บปวด เหมือนดั่งที่นางเคยทำไว้กับแม่ของตนเอง
แต่ดูเหมือนว่า นางสายก็ยังไม่สำนึกในเรื่องของเวรกรรม นางยังคงใช้ชีวิตด้วยการนินทาว่าร้ายผู้อื่นไปทั่วอย่างไม่หยุดยั้ง วันเวลาผ่านไป นางสายยังคงใช้ชีวิตอยู่ในความทุกข์ทรมาน โรคไตที่รุมเร้าทำให้นางต้องฟอกไตอยู่เป็นประจำ ร่างกายซูบผอมและอ่อนแรงลงทุกวัน แม้ลูกชายคนเล็กจะคอยดูแลอย่างไม่ย่อท้อ แต่นางสายก็ยังคงแสดงอาการไม่พอใจ ไม่เคยเอ่ยคำขอบคุณ หรือมองเห็นความดีของลูกคนเล็กเลย ในความเจ็บปวดและโดดเดี่ยว นางสายเริ่มนึกถึงแม่ของตนเอง ภาพของแม่ที่นอนป่วยอย่างไร้คนดูแล ผุดขึ้นมาในความทรงจำ นางเริ่มเข้าใจถึงความรู้สึกที่แม่เคยได้รับ ความเจ็บปวดทางกาย บวกกับความรู้สึกผิดที่กัดกินหัวใจ ทำให้นางนอนไม่หลับในหลายค่ำคืน วันหนึ่ง ขณะที่ลูกชายคนเล็กออกไปทำงานในไร่ นางสายเกิดอาการช็อกกระทันหัน ไม่มีใครอยู่บ้าน ไม่มีใครที่จะเรียกหา ลูกชายคนโตก็อยู่ไกล ไม่สามารถมาดูแลได้ทันท่วงที นางสายพยายามจะคว้าโทรศัพท์ที่วางอยู่ปลายเตียง แต่เรี่ยวแรงที่มีก็ไม่เพียงพอ ลมหายใจของนางสายเริ่มรวยรินลงเรื่อยๆ ในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต ภาพความทรงจำต่างๆ วิ่งวนอยู่ในความคิด ตั้งแต่เรื่องราวที่เคยนินทาว่าร้ายผู้คน การตระหนี่ทีเหนียวที่ไม่เคยหยิบยื่นสิ่งของให้ใคร แม้กระทั่งแม่บังเกิดเกล้าที่นางละเลย สุดท้ายแล้ว นางสายก็จากไปอย่างสงบในบ้านอันเงียบเหงา ไร้ซึ่งการดูแลเอาใจใส่จากใครๆ ดุจเดียวกับที่แม่ของนางเคยจากไป
นิทานเรื่อง สายใยแห่งกรรม สอนให้เห็นสัจธรรมของชีวิตว่า กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นคืนสนอง นางสายผู้ซึ่งละเลยการดูแลมารดา ไม่มีความเมตตาต่อผู้อื่น และชื่นชอบการนินทาว่าร้าย สุดท้ายก็ได้ลิ้มรสของความโดดเดี่ยว และความทุกข์ทรมาน เฉกเช่นที่มารดาของนางเคยได้รับ